สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่ชโลมฟาร์มนะครับอยู่อำเภอราศีสไลยครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งฟาร์มนี้นะครับเพิ่นก็มีเรื่องหลายเรื่องนะครับสิมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับแล้วก็มีเคล็ดลับนะครับเพิ่นมีอ่าอุปกรณ์การไล่ยุงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอ่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับทั้งแบบ แบบบ้านๆนะครับแบบเฮาเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับต้นทุนบ่ถึงสิบบาทนะครับแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็แบบพ่นควันนะครับ อ่าเพิ่นสิมีวิธีการเฮ็ดแบบใดแน่นะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ่ารบกวนอ้ายชโลมแนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักนะครับ
ผมเอ่อ ฟาร์มชาโลมฟาร์มครับผม
ครับ
อยู่ที่บ้านดอนแม่งามอำเภอราศีสไลยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านดอนแม่งามตำบลหนองหมีนะครับหมู่หกนะครับ
ครับ
พี่น้องสนใจอยากจะอ่าเลี้ยงแพะนะครับ ผม ก็พอมีความรู้เรื่องเลี้ยงแพะนะครับ อยากจะแนะนำพี่น้องนะครับ
ครับ
ผมก็เป็นชาวไร่ชาวนามาแล้วก็เฮ็ดนามา โอ้หลายปีแห้งนะครับแต่ว่า
ครับ
เฮ็ดมาแล้วก็เดี๋ยวก็ หน้าสิบไร่นี่ก็ยังเก่งก็บ่ได้หลายเหลือกินก็ได้จักห้าหกหมื่นสินะครับ
อืม
แต่ว่าแพะเลี้ยงบ่พอไร่นะครับ
ครับ
หญ้านี่บ่อึดนะครับ แต่ว่าปีนี้ขายไปก็สองแสนกว่า
อืม ครับ
ยังไม่ถึงปีซ้ำครับผม
ครับนี่คือ
อีกสิ้นปีก็ต้องปล่อยไปอีกจังซี่นะครับ คือหมายถึงว่าเฮา เฮาเฮามีแม่พันธุ์มันแล้วเฮาขายแต่ลูกมันนะครับ
ครับ
ผลิตแต่ลูกไปลูกไป ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับ
ครับ
ว่าเฮาเฮาลองมาเปลี่ยนแปลงเบิ่งอาชีพเฮาใหม่ๆเบิ่งนะครับทั้งที่ว่าแล้วก็หน้าที่เฮ็ดหน้านี่ก็เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าขี้แพะนี่บ่ได้ไปใส่ครับเอาไปใส่สวนหญ้ากับใส่หน้านะครับ
ครับ
งามนะครับ เพิ่มผลผลิตขึ้น
ครับ
มากมายเลยครับ
ครับอ่าพี่ชโลมนี่เลี้ยงมาจักปีแล้วครับ
อ่าเลี้ยงมาได้สองปีกว่าครับผม
ครับ เริ่มแรกเลยมีแนวคิดจั่งใดครับได้จั่งได้จับมาอาอาชีพเลี้ยงแพะนี่ครับ
อ๋อเริ่มแรกมา ก็คิด แต่ก่อนนี่ไปอยู่ปักใต้ครับผม
ครับ
ไปอยู่ที่ปักใต้แล้วก็ อ่าได้อ่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ
อื
ไปอยู่ปักใต้กินแพะบ่อยๆนะครับกินบ่อยแล้วก็เห็นเขาเลี้ยงแต่ว่าเจ้าของบ่มีโอกาสจักเทื่อนะครับ
ม อืม ครับ
แล้วพอดีมาแต่งงานอยู่อำเภอราศีสไลยแล้วก็ก็ปลูกผักนำหมู่เฮ็ดนานำหมู่ไปจั่งซี้นะครับ
ครับ
บัดนี้อีกสักระยะหนึ่งก็เลยเป็นพ่อค้าตลาดนัดนะฮะลูกเรียนจบหมดบัดนี้ก็เลยอยากเลี้ยงแพะนะครับ
อืม ครับ
อ่าพออยากเลี้ยงแพะปุ๊บนี่พี่สาวก็ซื้อมาซื้อมาให้เลี้ยงนะ
ครับ
ลูกชายก็เหมามาให้เลี้ยงอีกนะครับประมาณนั้นก็เลยบัดทีนี้เจ้าของก็มีหน้าที่เลี้ยงกับศึกษานะครับ
ครับ อืม
ก็เลยมันก็เลยแตกโตบักอย่างไวเลยแล้วก็ตั้งอกตั้งใจนะครับเลี้ยงเลี้ยงด้วยความรักมันมันมีทุนรักเป็นทุนอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ครับ อืม
ก็เลยก็ก็บอกพี่น้องเลยว่าผู้ใดก็ตามคันถ้าสิเลี้ยงหยังจักอย่างหนึ่งก็ถ้าเรารักก็เรามีใจรักนะครับแม้แต่เลี้ยงเมียนี่แหละครับคัน <laughs> คันเราคันคันเรามีใจรักนะครับมันก็สามารถที่จะอ่าทุ่มเทนะครับแล้วก็ดูแลอ่าสังเกตสังกาแล้วก็มีความสุขนะครับนะฮะ
ครับ อืม
เริ่มเริ่มแรกใจรักนะครับแล้วก็แพะ
ครับ
มันก็แต่แต่ละโตแต่ละพันธุ์นี่ก็น่ารักนะครับนิสัยก็นิสัยแต่ละโตก็ต่างกันนะครับนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นก็อ่านอกจากน่ารักแล้วเราก็มีความสุขกับมันนะครับ
อืม
นะฮะ
ครับ อ่า ตั้งแต่พี่ชโลมเลี้ยงมานี่ เคยประสบปัญหาอิหยังบ่ครับ
โอ้เยอะนะครับผม
ครับ
เยอะเลยเรื่องปัญหานี่ปัญหาเยอะแยะนะครับบ่ตั๋วนะครับผม
ครับ
แพะนี่เป็นสิ่งที่ว่าเลี้ยงง่ายโตง่าย
ครับ
นะฮะขยายพันธุ์ง่ายแต่ก็ตายง่ายเหมือนกันนะฮะปีนี้ผมก็เสียเรื่องเรื่องยุงไปถึงเป็นไข้สมองอักเสบนะครับ
ครับ อืม ครับ
อ่าไก่ซอก็ก็ก็เสียไปก็ก็บ่ท้อครับผมนะฮะแต่ว่าก็เราก็พยายามทำเต็มที่ว่าอ๋อปีนี้มันเป็นจั่งซี้พอพอแต่ปีหน้าสิมาปีนี้มันแล้งยุงหลายแรงอีหลีนะครับในในสิ่งที่ผมอยู่เพราะผมอยู่ในกลางทุ่งเลยนะฮะ
อืม ครับ อืมแม่นนะครับ
ครับยุงยุงหลายผมก็ยอมรับผมก็ต่อสู้มาโดยที่บ่ท้อนะครับปีหน้านี่ก็สิย่อยย่อยฟาร์มให้มันให้มันเล็กลงเป็นเป็นหลังเป็นหลังเราสิควบคุมอุณหภูมิแล้วควบคุมยุงให้ได้ควบคุมความสะอาดให้ได้นะครับ
ครับ อืม
บางทีเราเฮ็ดใหญ่เกินไปนี่ก็ทำให้เราแบบว่าเราดูแลบ่ทั่วถึงนะครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ นี่คือ
ก็ปีหน้านี่คิดว่าสิเอาให้ยุงร้องไห้ข้างนอกเลยนะให้มันโสกันอยู่ข้างนอกเลยจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ในฟาร์มเพิ่นนะครับ ซึ่งฟาร์มเพิ่นนะครับก็เฮ็ดแบบจาก อ่า วัสดุท้องถิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เฮ็ดเองครับ
คือ คือโครงสร้างนะครับเป็น อ่า ไม้ยูคานะครับ โครงสร้างด้านบนเป็นไม้ยูคาแล้วก็เป็นสังกะสีครับ เสานี่เป็นเสาไม้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แล้วแต่สิหาได้ดอก
นี่ แล้วแต่สิหาได้นะครับเพิ่นว่านี่ก็คือ อ่า แพะนะครับ เพิ่นกำลังให้อาหารอยู่นะครับ แล้วก็ อ่า เป็นตัวนี้เป็นห้างแพะห้างไส้หญ้านะครับ ห้างไส้หญ้านี่คือเป็นตะข่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็ อ่า ข้างบนนะครับยึดด้วยไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เป็นเชือกถักนะครับเฮ็ดออกเป็นรูปสามเหลี่ยมครับ อ่า เป็นเป็นทรงยาวๆนะครับโรงเรือนเพิ่นนะครับมีมีหลายคอกมีมีมีหลายคอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
มีหลายคอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคอกคนนะครับผมซอย
มีมีหกคอกนะครับ
นี่ครับผม
มีหกคอกนะครับ
เนื่องจากว่ามันขยายพันธุ์เร็วนะครับมันได้ซอยลงไปเลย
อ๋อเนื่องจากว่ามันขยายพันธุ์เร็วนะครับตัวนี้
นะหกคอกเจ็ดคอกนี่
ครับอันนี้เห็นเห็นควันตรวจๆนี่อิหยังครับเนี่ย
โอ้ยไอ้นี่ไอ้เตาเผาขี้แพะครับผม
อ๋อเตาเผาขี้แพะนะครับนี่นะครับเตาเผาขี้
ครับผม ควนมันขึ้นหอดเสาครับผม
อันนี้ควันเบิดขึ้นฮอดเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นะ
ตัวนี้ตัวนี้เฮ็ดยากบ่ครับเนี่ย
บอครับ
อ๋อเฮ็ดง่ายๆ
มันเป็นถังถังน้ำหอมผมซื้อมาสิบบาทครับผม
อ๋อถังอันนี้ราคาสิบบาทนะครับลงทุนแค่สิบบาทเท่านั้น
ครับซื้อ ร้านร้านของเก่ามากกับมาเจาะก้นมันนะครับ
ครับ
เจาะเจาะก้นมันก็เอาขี้แพะใส่นะครับ
อืม
เอาเอาเอาขี้แพะใส่เครื่องนี้ประมาณนี้ฮะ
ครับประมาณ
ประมาณสาม
สามส่วนสี่นะครับ
ประมาณอ่ะประมาณนั้นละสาม
สามส่วนสี่นะครับ
ก็ประมาณอยู่นี่แล้วก็เอาเฟืองปกนะครับเอาเฟืองปกขี้แพะแล้วก็จุดเฟืองนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
พอได้ติดเฟืองปุ๊บนี่เฟืองก็ยังยังยังอยู่เลย
ครับ
นะฮะ
ตัวนี้
บานี้มันมันก็สิเป็นขี้แพะนี่มันสิเป็นก้อนน้อยๆครับมันสิเป็นก้อนคอลอแคลมันก็สิใหม่ยังอัศจรรย์นะครับ
อ๋อใหม่ยังอัศจรรย์เนาะ
เออมันก็ใหม่ลงไปจนเหมือนแบบว่าขีดยังมาเท่าขี้แพะมันออกเป็นน้ำดำเป็นขี้ทานนะครับ
อ๋อครับ
ตัวนี้ผมเฮ็ดเสียงไว้ดอกแต่ว่าตากล้องเพิ่นยังเห็น
อ่า <laughs> ตัวนี้เป็นเคล็ดลับนะครับผมผมนำไปสืบมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับตัวนี้คือนอกจากขี้แพะแล้วนะครับผมได้สอบถามเพิ่นคือขี้งัวเฮาก็เฮ็ดได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม ได้ครับผมกินว่าก็ได้ครับผม
ขี้งัวก็ได้นะครับสามารถเอาไปอูด
ครับนะ ครับ
อูดอ่ายุงนะครับตามหม่องเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะได้นะครับ
เอาตั้งไว้เหนือร่มนะครับ
ตั้งไว้เหนือร่มนะครับอ้ายเพิ่น
แล้วก็บ่อันตรายครับผม
อ๋อบ่อันตรายนะครับ
บ่บ่อันตรายบ่บ่มีว่าสิล่ามไปไสนะครับ
อืม
บ่มีคำว่าล่ามนะครับมันอยู่ในมันอยู่ในหันเลยนะฮะ
ครับ
ปลอดภัยอันเรื่องเรื่องว่าเฮาสิไปเผาเผางัวพร้อมเผาแพะอิหยังซั่นนะ
อืม
บ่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 เกิดอ่าบ่เกิดอัคคีภัยว่าไงบ่เกิดไฟไหม้ครับผมมันก็อยู่อยู่จังซั่นนะครับ
อ๋อ มันนะครับ
มันไหม้จนยามมื้อเช้าจนเฮาได้เทแล้วก็ดับนะครับ
อ๋อ
นะฮะเทแล้วก็ดับถ้าบ่เทก็ปล่อยจนมันหมดควันนั่นพุ่นอีกเที่ยงเอาให้ตอนเย็นมื้อนี้ก็พุ่นเลยอีกเที่ยงพุ่นละ
อ๋อใส่ได้ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้น ครับผม
ครับอ่าตัวนี้คือหยังครับนี่
เครื่องพ่นควันครับ
เครื่องเครื่องพ่นควันนะครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ควันควันครับ ครับ
อ่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ครับอันนี้ประยุกต์เองครับผม
หน้าตาเพิ่น อ๋อตัวนี้เพิ่นประยุกต์เอาเองนะครับ
อ่าตัวนี้เอาเองหลังจากที่ซื้อมา
เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งวิธีใช้งานคือเพิ่นใช้งานแบบใดนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติแบบใดนะครับตัวนี้เฮา
อันนี้ก็ สารตัวสารตัวนี้ก็ได้รับการรับรองมาจากเอ่อปศุสัตว์ครับผมนะจดทะเบียนครับ
อ๋อ ตัวนี้นะครับ
ใช้อย่างถูกต้อง
ตัวนี้คือ
อ่าบ่ต้องเอายี่ห้อเพิ่นละเอา
บ่ต้องเอายี่ห้อนะครับแต่ว่าไว้พ่น
อ่า หนึ่งขวด หนึ่งลิตรนี่สมได้ร้อยลิตรก็เท่ากับว่าลิตรหนึ่งสมสิบซีซี
อ๋อ ครับ
ตามอัตราส่วนเพิ่นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือแนวปราบยุงยามมื้อแลงบ่ต้อง
ลิตรหนึ่งคือ
ไอ้นี้อันนี้คือลวดอ่าเบรกรถนะครับแป๊บเบรกรถ
อืม
ซื้อมาหนึ่งเมตรนะครับพอได้ซ้ำนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพนี่ดีอีหลีครับ คือเราเพราะว่าสิ่งที่ผมสั่งมาหรือผมอันมามันมันตัน ตันเฮ็ดจังไดมันก็บ่ได้ก็มีแต่ถิ่มอย่างเดียวถิ่มก็สร้างใหม่
ครับ อื
บานที่นี่ก็เลยมามามาจับไตได้ก็เลยว่าเอ้าของเฮาก็มีทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ปอกกงปอกกี้ก็บ่จำเป็นต้องไปซื้ออันละร้อย
ม
สองร้อยนะ
ครับ
เอาแบบนี้นี่ก็เอาสูบรถมานะครับ
ครับ
เอาสูบ
นี่นะครับ
สูบรถมาแล้วก็ซื้อของแก๊สมานะครับ
ครับ ตัวนี้คือคือป๋องแก๊สเนาะ
อ่า ของแก๊สนะครับผม
ตัวนี้คือป๋องแก๊สครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนั้นอีหยังครับนั่นที่เฮาใส่นี่
ตัว ตัวตัวนี้อันตัวนี้ขวดน้ำอัดลมครับร้านนี้นี่น้ำมันโซล่า
อ๋ออันนี้ อันนี้
ผสมอ่าผสมสารเคมีนะแบบอนามัยเพิ่นฉีดนะที่ว่าพ่นควันอนามัยพ่นพ่นควันน้ำบานเฮานะ
อ๋อ ครับ
นี่มาหอดตัวนี้ก็เป็นหัวเอ่อหัวปก
หัวหัวยางรถเนาะ
ครับผม
หัวยางรถนะครับ
อ้าว
ตัวนี้เพิ่นก็
บานที่นี่
เอามาประยุกต์ใช้นะครับ
อ่าประยุกต์เปิดปั๊บอ้าวรออีกสักพักนึงนะครับ
ครับ
รออีกนิดนึงสาเหตุที่เฮ็ดมันถิ่มๆลงเพราะว่ากลางคืนยุงมันสิเต็มพื้นนะ
อืม
เขาก็พ่นใส่พื้นมันก็ขึ้นไปเทิงๆนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาบ่ฮู้ปุ๊บเขาจะพ่นในเทิงๆเนี่ยทั้งทั้งทั้งลุมกับทั้งลุมกับเต็มอะนะก็เลยว่ามันต้องเอาหัวซักๆลงมันหัวซักๆลงไปสินะในลักษณะนี้
อ๋อ ครับ เอาสิมาเบิ่งระบบการทำงานนะครับ
จะ
ตัวนี้
อ่าฮะ
ว่าเครื่องพ่นยุงเพิ่นนะครับ
ต้อง
โอ้ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
โอ้ แน่นอนแห้งนะครับ
เอาเข้ามานี่เบิ้งนี่
เขามาถามว่าทางนี้นะครับ มันยังพ่อแม่พี่น้องจะเห็นชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
นี่นะครับ
ก็พ่นไปเลยนะครับราคา
พ่นไปเลยนะครับ ตัวนี้เขาได้ลงทุนหลายบ่ครับ
อ่าลงทุนตั้งแต่แป๊บวางหาสิบบาทกับอ่ากับแก๊สกับอย่างนี้ครับแต่ว่ามันคุ้มครับผม
อืม
คุ้มนะฮะซื้ออ่ายาป๋องหนึงกับสี่ร้อยบาทเนี่ยมัน
ครับ
ใส่อีกสามปียังสิหมดหรือบ่หมดบ่ฮู้
อ๋อ
นะครับน้ำมันโซล่าลิตรหนึงก็ตั้งนานครับผม
ครับ
เฮากับผ่านไปเฮาจะนะอ่าเฮาก็ผ่านไปผ่านเฮาอยากเปลืองแก๊สเฮากับเอาน้อยๆนะครับผม
อ
ครับ
ืม
นี่ก็คือบ่ให้มันดื้อแต่ว่าก่อนพ่นน้ำขึ้นมาเขาก็ต้องแต่งตัวให้ดีนะฮะ
อ๋อ เอาแบบรัดกุมเนาะครับเนาะ
ครับผมเรานะครับ
นะครับอ่าตัว
มันค่อยๆ
ครับ ตัวนี้คอกนี่เป็น เป็น เป็นสำหรับหยังครับเนี่ยสำหรับแพะรุ่นใดครับเนี่ย
อ๋อแพะแพะขุนซึ่งว่าผมแยกตัวผู้ไปนะครับตัวผู้อยู่แปดตัวผมขายไปหมดเลยตัวนี้ตัวตัวเมียครับผม
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งขายไปเอ่อมันเดสิบสิบห้าสิบหกกิโลเป็นแพะขุนเล็กนะครับผม
อ๋อ แพะขุนเหล็กนะครับ
ผมผมแยกตัวผู้ขายไปแล้วก็ตัวตัวเมียนะครับ
ครับ
นี่ตัวเมียมันที่เหลือตัวนั้นมันนอนกินกินอาหารอิ่มนอนนะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นแพะแพะสาวนะครับ
ดัน ครับ
อ่าแพะสาวพร้อมสมนะฮะ
ครับ
ก็เลยให้ให้เพิ่นสมไปแยกแยกเป็นแต่แต่แต่ละชุดไปต้นนั้นก็ทองหมดคอนั้นทองหมดครับผม
อ๋อ คอกฝั่งนี้เป็นคอกทองนะครับ
คอกทับทองครับผม
ทองครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อยู่นี่ก็มีแต่มีแพะทองแพะน้อยอีกอีกคอกอีกคอกนั้นก็ก็แม่มันทองครับผมก็แยกออกมานะ
อ๋อครับ อีกตัวนั้น
อีกสามเดือนครับผมยังไม่ถึงสามเดือนมันปล่อยได้
ครับ
นะครับแพะขุนเล็ก
ครับ เดี๋ยวอ่าเรื่องหยังครับสำคัญครับ
สำหรับผมนะครับผมว่า หนึ่งหลักก็คือเดี๋ยวนี้เอ่อ เฮาเฮาศึกษาทางอินเทอร์เน็ตทาง YouTube กับความรู้ในการ เอ่อในการเลี้ยงแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมว่าพันธุ์นี่สำคัญนะครับ
ครับ อืม
พันธุ์นะครับ สิเอาพันธุ์ขี้ละลายมาหรือว่าสิไปไปไปเลือกที่ว่าเอ่อไปซื้อพันธุ์ที่ที่ที่ว่าเฮาบ่มั่นใจกับเขามาไปซื้อเลือดชิดมานี่ก็แย่คือกันนะครับ
อืม
แล้วก็บางทีพันธุ์ที่ว่าขาย ขายออกแต่ตัวแย่ๆนะแต่ว่าฟาร์มนี่ขายแต่ตัวดีๆนะครับตัวแย่นี่สั่งกิโลครับ
ครับ
เอาเอากันแบบตรงๆเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
คนเฮานี่มีความรู้อ่ามีปริญญามีรับรองความรู้สถาบันนั่นสถาบันนี่แต่ว่า คนความเป็นคนของคนนี่เฮาต้องอยู่ที่จิตวิญญาณของเฮาว่าเฮาต้องให้ของดีแก่คนแก่แก่ลูกฟาร์มหรือแก่คนที่เอาไปเลี้ยงต่อนะครับ
ครับ
เฮาต้องให้ของดีที่สุดแก่เขานะครับ
ครับ
นี่คือพันธุ์สำคัญบ้านที่นี่พันธุ์ที่สำคัญก็ที่ที่นิยมก็คือพันธุ์บอพันธุ์แองโกเนี่ย
ครับ
ไปเล่นพันธุ์พื้นเมืองมานี่ก็เสียเสีย เสียเวลาเปล่านะมันก็ได้โตได้น้อยนึงแองแปงจังซี่นะ
ครับ
ผมเคยเคยเลี้ยงวัดกันแหละครับผมขายไปสองชุดละไอ้ไอ้พวกนี้ท่านน้ำหนักท่านได้ถึงอยู่ครับ
อื
นะฮะ
ม
พันธุ์นี่สำคัญแล้วก็การเอาใจใส่นะครับ
ครับ
นะฮะวิธีเทคนิคการเลี้ยงการเอาใจใส่นี่แต่ละแต่ละบริบทการปรับสภาพ อ่าตัวเขากับกับบรรยากาศนี่ บ่บ่คือกันครับผม
ครับ
นะฮะฉะนั้นผมผมแนะนำสำหรับ มือมือใหม่นะครับมือใหม่ต้องหาแม่พันธุ์ที่ดีๆแล้วก็เอามาเป็นบ่อยากเอาเป็นแม่ท้องมาเอาเป็นแม่สาวมานะครับเป็นแม่สาวมาแล้วก็มาเลี้ยงให้มันปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเฮาเฮาดีนะฮะ
มือใหม่เนาะครับครับ อืม ครับ อืม
บางคนบอกมันต้องมันต้องขยายพันธุ์เร็วต้องตรงนั้นตรงนี้มันต้องได้ทันใจนะไปอัดไปอัดท้องมาไปอัดแพะท้องมาเฮาบ่เฮาบ่ทันมีบ่ทันมีความรู้ไง
ครับ
เฮาบ่ทันมีความรู้เรื่องเรื่องเรื่องแพะท้องเรื่องการคลอดจังใดต่างๆเนี่ยแล้วก็มันปรับตัวกับสภาพบ่ทันเอามาจากที่นึงมาปรับตัวสภาพที่นึงคืออ่าหนึ่งละท้องอ่ามันจะมีผลกระทบต่อท้องการขนส่งก็มีผลกระทบคือกันนะครับ
ครับ ครับ
เอาเอาแม่สาวพร้อมสมมาแล้วก็เฮามาเลี้ยงเฮามันเกิดการคุ้นเคยหยังต่างๆเนี่ยแล้วก็พอดีเข้ากับผสมเฮาจะดีสุดนะครับ ผมก็บ่อยากแนะนำในการแบบว่าเคลื่อนย้ายมากมายสำหรับแพะท้องนะครับ
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าถ้ามันปรับตัวเข้ากับอากาศบ้านเฮาได้นะครับพอแต่ลูกออกมาปุ๊บลูกก็ปรับตัวเข้ากับอากาศได้นะครับมันก็ใหญ่ไวนะครับใหญ่ไวใหญ่ไวอันนี้คือคือคือที่ผมเลี้ยงมานะครับประสบการณ์นะครับ
อืม ครับ ประสบการณ์ล้วนๆเนาะมาเว้าสู่กันฟังอ่า
ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ
คอกนี้เราเลี้ยงแบบใดครับ
โอ้คอกนี่ให้ให้หญ้าเป็นหลักครับผมครับให้หญ้าเป็นหลักคือการให้หญ้าเป็นหลักนี่
อืม
อ่า ผมอยากแนะนำพี่น้องว่าให้ คนที่คนที่มีใจรักสัตว์เลี้ยงสัตว์นะครับเพราะว่าหญ้ากินมันบ่อึดนะครับหญ้าที่กินหมดแล้วก็
ครับ
อ่าหัวอาหารอยู่นี่ให้นิดหน่อยครับผมเพราะว่าเพื่อว่าสิบ่ให้ตัวน้อยที่บ่ให้แค่แกนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หัวอาหารนี่เราก็เราก็สิผสมห้ำพร้อมนะครับห้ำเราสิให้เกลือแร่นะครับเกลือแร่ที่เป็นถุงนะครับมาโปรยลำพังใจมันเลียกินนี่บางทีตัวตัวมักเลียก็เลียตัวบ่มักเลียก็ขี้คร้านเลียเราต้องบังคับให้มันกินเกลือแร่เพราะว่าบ่ให้มันขาดสารอาหาร
อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเวลาเฮาเฮาเลี้ยงหญ้าเป็นหลักนี่ทันราคาก็ขายบ่ทันก็เลี้ยงต่อจังซี่นะโรงเรือนนี่แต่ว่าผู้ที่มีโรงเรือนดีแบบสะอาดสะอ้านนี่ก็
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ก็ดีอยู่แต่ว่าผมผมมองว่าจั่งใดก็ได้ว่าแต่ขอให้มันอยู่ดีแล้วก็ให้มันสบายใจ
ครับ อืม
เออแพะแพะมีความสุขให้ผลผลิตนะฮะ
ครับ ครับ
โรงเรือนที่เป็นแบบใดก็ได้นะครับ
อ
ขือให้หนึ่งละคนคนคนเฮ็ดโรงเรือนนี่ก็ต้องรักษาความสะอาด
ม ครับ
ดูแลสุขภาพแพะ
ครับ
ผมนี่บ่ได้บ่ค่อยได้สนใจเรื่องโรงเรือนปานใดนะอันอันสำหรับผมนะครับผมบ่ได้บ่ได้บ่ได้ก้าวบ่ได้ก้าวล่วงผู้อื่นนะครับหรือว่าบ่ได้ดูถูกผู้อื่นนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าแม่นผมมีเงินผมก็เฮ็ดงามๆเลยนะไผสิบ่มักงามแม่นบ่แต่ว่าผมก็เฮ็ดเท่าที่เท่าที่เป็นไปได้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ
ครับ
คนเลี้ยงแพะนี่ก็กลุ้มใจเรื่องโรงเรือนนะครับเพราะมันแพะมันขยายไวแล้วก็โรงเรือนมันขยายบ่ทัน
อืม
นะครับนี่นะฮะแต่ว่าเฮาขยายโรงเรือนเฮาเฮ็ดโรงเรือนปุ๊บมันอยู่ได้เป็นสิบปีพุ่นนะ
ครับ ครับ
คันบ่ม้างบ่รื้อนะครับ
ครับ
นี่นะฮะสิบปียี่สิบปีก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
คันของผมนี่ผมก็ต้องรักษาไม้รักษาปลวกแน่นะ
ครับ
ก็ดูแลเรื่องปลวกปลวกนี่ก็บ่ได้ยากปานใดครับเอาน้ำมันเครื่องเก่าๆมาหดหดต้นต้นมันก็เซานะครับ
อืมนี่ก็
มันมันก็บ่ขึ้นนะครับมันมีคิวน้ำมันเครื่องเก่าๆนั่นแหละ
ครับ ครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับ ขอขอบคุณไผ่ชะโลมนะครับ ชะโลมฟาร์มนะครับ บ้านหนอง ตำบลหนองหมีเนาะ
ครับผมดอนไม้งาม
ตำบลหนอง ดอนไม้งาม ตำ
หมู่หกตำบลหนองหมี
หมู่ ครับ
อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ผู้ใดอยากมาศึกษาดูงานนะครับมาได้
ศูนย์แปดสองหนึ่งสามสองห้าห้าสี่ห้า
ครับ ครับ นี่คือเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองหนึ่งสามสองห้าห้าสี่ห้า
ครับ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของเพิ่นนะครับ อยากศึกษาดูงานมาได้นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชโลมนะครับ มาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่เราได้ชมคลิปนำกันไปแล้วนะครับก็สิได้เห็นว่านะครับอ่าฟาร์มนี้เพิ่นมีการจัดการฟาร์มค่อนข้างดีนะครับถึงแม้เพิ่นสิเป็นโรงเรือนแบบบ้านๆนะครับโรงเรือนที่อ่าผลิตจากเฮ็ดจากวัสดุเหลือใช้นะครับตามท้องที่ถิ่นนะครับอ่าแต่ว่ามีการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีนะครับเฮ็ดให้เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อ่ามีการศึกษาอ่ามีการศึกษาอาการแพทย์อยู่ตลอดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่นมีอ่าเทคนิคนะครับในการเฮ็ดเครื่องไล่ยุงนะครับขึ้นมาเองนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับมีการไล่ยุงได้อีหลีนะครับผู้ใดสนใจนะครับอุปกรณ์แบบนี้นะครับอยากศึกษาหาข้อมูลนะครับอยากเฮ็ดแบบคือเพิ่นนะครับสามารถนะครับโทรมาหาเพิ่นได้นะครับหรือว่ามาศึกษาดูงานอยู่กับเพิ่นได้นะครับมื้อนี้นะครับผมบารุซิเกตนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ